สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้กลับมาพบกับ Eagle ที วี กันอีกครั้งนะคะ
ใช่แล้วอาทิตย์ที่แล้วไม่ว่าง
เดี๋ยวพี่พี่ต้นหนีไปดูสาว
โอ้ยไปดูฟุตบอลทีมน้องทีมโรงเรียนจ่าอากาศ
เป็นไงบ้างพี่ เป็นไง
ชนะสิ ชนะอยู่แล้วนะครับแต่เราเป็นพี่น้องร่วมท้องเดียวกันแท้ๆเลยทีมโรงเรียนจ่าอากาศเท่านั้น
ทำไมต้องเน้นทำไมต้องเน้นนะ
นะฮะเท่านั้นนะครับผมอ่าเดี๋ยวต้องตามเชียร์กันครับพรุ่งนี้ก็มีเตะอีก
พรุ่งนี้พี่ต้นไปดูปะเนี่ย
น่าน่าจะน่าน่าจะต้องติดตามนะเพราะว่าเอ่อจริงๆแล้วเราเข้ารอบแล้วแหละ
อ๋อค่ะ
นะพรุ่งนี้ก็เป็นนัดเจอกับอาสามศรีราชา อ่าก็
อืม
อาสามนี่เขาแพ้มา
ค่ะ
แพ้มาเสร็จแล้วถ้าเราชนะพรุ่งนี้ก็เป็นที่หนึ่งในสายเลยอืม
อ๋อคือเขาจะเป็นแบ่งเป็นสาม
สายหนึ่งมีสามทีมมาเข้าสองทีมนะนี้เราชนะไปแล้วก็ถือว่าพรุ่งนี้ก็คงต้องอาจจะลองทีมเพื่อสู้ในรอบต่อไป
อือฮึ อ๋อ
อืมน้องจอยมีอะไรมานี่
ก็อะค่ะพี่ก็ เรื่องมีแดนกรีดที่ผ่านมาอยากจะแบบมา
อ๋อ มาเล่าให้สู่กันฟังนะ
มาเล่าให้ฟังว่าแบบมันสนุกขนาดไหน
มัน บรรยากาศเป็นยังไงนะใครไม่ได้ไปนะ
อืม
น่าเสียดายน่าเสียดาย
เสียดายอ่ะเสียดายจริง
ค่อนข้างที่สนุกแล้วก็มันมี อ่า top secret อะไรมากมายที่ต้องติดตามนะโดยเฉพาะโค้ชอาจารย์อันหารทรงทรัพย์เนี่ย
ๆเล่าไม่จบหรอกเนาะถ้าให้เล่านี่ไม่จบอ่ะ
จะจะอยู่กับเราปีหน้าไหม แล้วท่านพี่หินของเรานะ
ค่ะค่ะใช่
ได้มีการพูดคุยกับอาจารย์ว่าเป็นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ใครไม่ได้ไปนี่น่าเสียดายแน่เลยแต่วันนี้ก็มีข่าวนี่นะ
มีข่าว
ว่า ว่าพี่หินเองเนี่ยจะเป็นคนที่จะนั่งจับเข่าคุยกับอาจารย์เลยเนาะว่า
อื ม
ต้องให้ช่วยทีมเรา ไปนานๆ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่จะคุยกัน
อืมนะเดี๋ยวเขาขอคุยเองรับปากนะรับหน้าที่นี้เองอืมใช่ใช่นะคิดว่าทุกๆท่านคงจะอยากให้อาจารย์อยู่กับเราไปนานๆเนาะ
อืมฮึ รับปากแล้วนะ โอเคค่ะ ส่วน ค่ะ แหมพี่เป็นพี่พี่ไม่อยากให้อยู่
อืมแต่ได้ข่าวมานะถ้าเกิดว่า
มันก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะ
เราชนะไปเรื่อยๆเนาะ
อืม
ติด top five เนี่ยปีหน้าได้ข่าวว่าจะมีไทยลีกยี่สิบทีมเนี่ยเอ๊ะเราจะได้เพย์ออฟหรือเปล่าวะ
อันน่ะพี่หนูกำลังสงสัยอยู่ถ้าพูดจริงๆเลยนะได้ได้ยิน
นะ อืมอยากให้มีเพย์ออฟมากเลยเราก็ต้องเข้าไปอยู่ในตำแหน่งที่ห้าให้ได้ตอนนี้มาห่างอยู่ประมาณสิบแต้ม
เขาได้
สิบแต้มนี่เราชนะหมดเลยนะ
ชนะรวดรวดรวด
แมตช์ที่เหลืออีกแปด แปด สาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่แต้มบวกสามสิบเก้าโอ้ชัวร์
มีสิทธิ์อยู่แล้วนะ
มีสิทธิ์
อือฮึ
อืมมีสิทธิ์
ก็ส่วนเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะพี่
เนาะศุกร์แล้วก็เสาร์โอ้โหเสาร์มันเกมที่สุดมันมากอย่างยิ่ง
พี่พี่ถามจริงพี่พี่รู้พี่รู้สึกตอนตอนนั้นพี่รู้สึกไงบ้างจังหวะที่นำแล้วหนึ่งศูนย์
คนดูเยอะเหลือเกิน คือจริงๆแล้วนั้นเล่นในนอร์ทกรุงเทพนี่ความรู้สึกส่วนตัวเลยนะ ไม่คิดว่าจะแพ้ใครเลยนะ
อืมเพราะอะไรอ่ะ
แล้วก็เสมอนี่ก็เท่านั้นถ้าราชนาวีถ้าฝนตกสภาพสนามเหมือนวันเสาร์ที่ผ่านมานะ
ค่ะ
ผมเชื่อว่าได้สามแต้มแน่แล้ววันนี้เนี่ยเราก็จะกลับไปอยู่ตำแหน่งที่เจ็ด
อืม
ลองคิดดูสิ
เสียดาย
มันจะเป็นยังไงเพราะว่าผลการแข่งขันของคู่อื่นเนี่ยเป็นใจเราเหลือเกินนะครับแล้วก็
ใช่ใช่
เอ่อเป็นผลสกอร์เกินคาดอ่ะ
ค่ะ
สามประตูต่อศูนย์ซึ่งเราได้ลูกแรกเร็วด้วยนะ
ใช่ค่ะพี่
นะสุดยอดเฮอร์มันเฮอร์มันยิงไปสองลูกเนาะสองลูกแล้วจูลี่ด้วย
สองลูก เสียดายลูกลูกนั้น
ผมมีหลายคนที่น่าจะได้นะ
ก็
คือเน้นๆเนี่ยประมาณห้าลูกอ่ะมี มีทวีทรัพย์ศรีเหลาเสือน้อยของเรานะได้รับตำแหน่งใหม่เล่นกลางกลางรุกนะ
ค่ะ ใช่ใช่ ใช่
โอ้โหลูกนั้นถ้ากระดกตรงประตูก็คือจบแล้วนะ
อีกหน่อยนึงเนาะ
แล้วก็เบนซ์
จังหวะแล้วก็ไม่หนูว่าหนูว่ามีจังหวะลูกลูกของเติ่งด้วยนะ
โอ้โหแล้วมีสกอตอีก อืมลูกเติงอีก
ลูกที่แบบฟลุกแล้วเติ่งเหมือนช้าไปอีกแบบนิดเดียวเอง
นิดเดียว นะนะโอ้นั้นน่าจะสักสักสี่ห้าลูกนะโอ้โหแต่วันนั้นก็สะใจสะใจมากแล้วก็มีดัมซีดของแท้
โอ้เยอะเยอะจริงๆชุดใหญ่พี่เห็นไหมหลังที่เรา
ชุดใหญ่นะครับมีโอ้โหเสื้อสวยมากนะ
เสื้อสวยไหม
เสื้อสวยมากเลยนะก็เนี่ยเขา
การันตี
การันตีเลยว่าของแท้แน่นอนมีที่นี่ที่เดียว
ใช่วันนั้น วันนั้นพี่เห็นไหมว่าตีแบบจัดเต็ม
ใช่จัดเต็ม
กองแปดใบอะไรโอ้โหแบบเยอะจริงๆเสียงนี่กระหึ่ม
อือฮึ อือฮึ จัดชุดใหญ่นะครับใส่พอดีนะครับวันนั้นไป
ไม่หลวมไม่หลวมโอเค
ไม่หลวม นะ นะฮะแล้วก็มี อะไรพิธีกรสาวสวยน่ารักน่ารักน้องยุ้ยกับน้องฝนนะจากจากจากลุงลึกดิชั่นหนึ่งนะโอ้มาเป็นกันเองกับเรามากเลยนะครับโอ้โหรู้สึกว่าวันนี้แหละวันนี้แหละวันนี้จะออกออกรายการสองทุ่มมั้ง
ใช่ใช่ จาก อือหือ วันนี้จะออกน่าจะออกตอนสักประมาณกี่โมงพี่
สองทุ่มสองทุ่มครึ่งลองตามติดตามดูได้นะครับติดตามดูได้
อ่ะฮะ
นะ True เจ็ดสิบสี่
ใช่
นะนะเสียดายนะใครไม่ได้ไปดูนะแต่คนเยอะวันนั้นคนเยอะ
คนเยอะคนเยอะมาก
บรรยากาศดีมากบรรยากาศดีมากนะครับ
ช่วงนี้ด้วยผลการแข่งขันดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จริงๆจะว่าแฟนคลับก็ตามกันอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วพี่
ใช่ใช่
ช่วงนี้มันทุกอย่างมันเป็นเขาเรียกอะไรนะมันมันเป็นผลผลกับเราดีๆทั้งนั้นอ่ะ
อืม ใช่ก็จริงๆแล้วตอนนี้ก็คืออย่างที่ที่ บิ๊กหินบอกนะอยากจะกลับมาเล่นที่ทูปะ
ค่ะ
อย่างเร็วที่สุดเลยนะเราก็พยายามที่จะนะอย่างพยายามที่จะอยากจะกลับมาบรรยากาศเหมือนเดิมนะก็คาดกันไว้ว่าน่าจะเป็นแมตช์สุดท้ายนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะเอาขอให้ได้เปิดบ้านรับโคราช
โอ้ยแต่วันนั้น วันนั้นแอบพาที่พี่ต้นไม่อยู่ก็แอบพากับแอนไปดูในสนามมาแล้วว่าเป็นยังไงบ้างความคืบหน้า
อืม ครับ อืมนะฮะติด ติดกล้องเก้าอี้นะนะ
น่ะเริ่มติดแล้วพี่เริ่มแล้ว
นะตอนนี้ก็สักหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแหละ
จ้ะใช่
นะ ก็ก็ติดตามเราไปเรื่อยๆแล้วกันนะแล้วก็เอ่อแมตช์ต่อไป
อืมแมตช์ต่อไปเราจะบุกไปเยือนราชบุรีมิตรผล
อืม
เอฟ ซีค่ะ
เมืองคนรวยนะครับทำโอ่งตกกลางถนนก็ไม่เก็บกันนะฮะ
ทำไมอ่ะพี่
อ่ามันแตกไงเก็บทำไม
<laughs> ก็เก็บมันจะเลอะเธอเดี๋ยวเราขับไปแล้วก็เหยียบล้อเป็นอะไรเสียหายมา
<laughs> อื ม อืม อืม นะ
อะไรอย่างนี้
ราชบุรีเม็ดไม่มิตรมิตรผล
มิตรผล
เอฟ ซี นะครับผม
อืม ออกไปเยือนวันวันอาทิตย์
ไม่แพ้
ไม่แพ้มั่นใจ
โอ้โหขึ้นชื่อของเบ้งแล้วเคยยอมใครที่ไหนครับนะ
จังหวะนี้เราไม่ยอมใครนะ
แล้วก็นักเตะเราทุกคนนี่ผมว่าไม่กลัวใครเวลานี้
ใช่แล้วนะ
ผมกลับกันอีกนะ
อืมทีมอื่นจะต้องมา
ทีมอื่นต้องมามามากลัวเรามากลัวเราเพราะว่าถ้าเขาพลาดนิดนึงเขาก็เสร็จอะนะแต่ราชบุรีเขาอาจจะ
กดดันเนาะเขาจะกดดัน ใช่ตอนนี้ทุกปี
นอนมาแล้วอะขึ้นไทยลีกเขาก็ยังไม่แพ้ได้อะไรได้นะแต่ทีมอื่นนะทีมที่สองที่สามเนี่ยเจอเราผมเชื่อว่า
อ่าใช่ใช่
ออกอาการน่ะ
ค่ะพี่
ต้องมีออกอาการบ้างนะบัตรเท่าไหร่
ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ารถ
อ่านะออกจากนี่เที่ยงเนาะ
ออกจากนี้เที่ยงค่ะพี่มาซื้อตั๋วกันได้ที่บูช็อปนะคะหรือว่า
อืม รีบๆซื้อนะคาดว่าแฟนคลับจะเยอะแล้วก็มีถ้าถ้าได้รู้ก็มีไปก่อนบ้าง
ไปใช่
ไปเองบ้างอะไรมั่งนะฮะเพราะว่ามันก็ไม่ไกลนักนะครับแต่ใครที่ไม่สะดวกเนาะก็ไปกับเรา
ใช่ ไม่ไกลมาก มากับรถสโมสรค่ะ
มีการแวะท่องเที่ยวนิดนึง
นิดหน่อย
อืมเท่าที่ทราบนะจะพาไปขึ้นเขาแก่นจันทร์
นี่ยังไม่เคยไปนะไปราชบุรีหลายรอบแล้ว
นี่ ใครจะไปรู้บ้างบนเขาเนี่ยสูงจาก พื้นราบเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบเมตรใช่ไหม
ค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบแล้วรถ
สี่สิบเมตรขึ้นไปดูแล้วไป
เราเราให้เดิน
รถได้รถรถขึ้นได้รถขึ้นได้
อ๋อนึกว่าให้เราเดิน
ไปดูชมวิวทิวทัศน์ของจังหวัดราชบุรีเขาดูซิ
อื ม
นะฮะจะสวยงามขนาดไหนแล้วก็
ค่ะ
มี พระพุทธรูปอะไรที่ เขาเรียกว่าเจ้าพ่อสี่มุมเมืองอะไรสักอย่างเนี่ยเขา
ค่ะให้เราขึ้นไป
ไปสักการะ
ค่ะ
นะที่นั่นกันเพื่อเป็นความเป็นสิริมงคล
อือฮึ
นะแล้วก็แล้วก็อาจจะพาไปที่ศาลาหลักเมืองนี่แล้วก็แวะเข้าสนามเขาแข่งห้าโมงเย็น
ก็ต้องดูเวลาด้วยก็ต้องดูเวลาเพื่อความเหมาะสมด้วยนะเพราะบางทีรถติดเราก็อาจจะแวะได้ไม่ครบทุกที่เหมือนที่เราอยากตั้งใจไว้นะคะ
ใช่ ใช่ใช่ อืม ใช่ นะ อย่าลืมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเองเท่านั้นนะฮะ
แต่ยังไงก็ติดต่อมาที่เบอร์สโมสรหรือเข้ามาที่บูช็อปอะค่ะ
อืม จ้ะ ครับ
มาซื้อตั๋วไว้นะคะแล้วออกเดินทางไปพร้อมกับพวกเราวันอาทิตย์ตอนเที่ยงตรง
ใช่ใช่ อืม ใช่แล้ววันนี้ก็นะเราก็แปลกๆนะมาอยู่ที่ใหม่ในวันนี้นะต้องขอขอบคุณนะครับ
อืม
Blue Shop ของ Air Force Academy ไม่ใช่
เอ๊ะ
Air Force United อื
Air Force United นี่แกล้งผิดหรือว่าผิดจริง
ม นะนี่นี่นี่ไหมโอ้มีเสื้อมากมายนะทีมเหย้าทีมเยือนแต่สังเกตเราจะไม่ค่อยได้ใช้ทีมเยือนสี
ๆค่ะ เพราะ
สีฟ้าเพราะว่าทีมอื่นเขาไม่ <laughs> เรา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 มีสองสองสีก็จริงนะแต่ทีมอื่นสีแตกต่างกับเราเยอะก็เราก็เลยใช้
อืมแล้วก็เลยยึดทีมเหย้าเป็นหลักใช่ไหม
ชุดเหย้าเป็นหลักเป็นหลักนะแมตต์ต่อไปก็คงใช้ทีมเหย้าเป็นหลักเพราะว่าราชบุรีก็สีส้มเนาะ
อืม อือหือ
อืมราชบุรีสีส้ม
ก็ยังไงก็อยากจะฝากบูช็อปไว้ด้วย
อืม
ช่วงนี้ลดราคาเยอะค่ะส่วนใครส่วนอย่างใครนะที่ไปงาน
ใช่ใช่
meet and greet อะพี่
อ๋อมีมีคูปองลดเปอร์เซ็นต์อีกเยอะ
มีคูปองโอ้โหย
เยอะเลยนะครับหลายอย่างมาก
แบบว่าไม่เอามาบอกจอยนะเดี๋ยวจะเอาไปซื้อ
อืม <laughs> นะครับนะโอ้ก็พยายามติดตามข่าวคราวจากรายการ Eagle ที วี ของเราไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ใครมีลูกมีหลานได้รับคูปองของ
ใช่ค่ะ
Meet and Greet ไปแล้วใช้ลดเปอร์เซ็นต์
อย่าลืมพาไปเรียนที่
Eagle
Eagle Academy
Academy นะครับ
ที่ เอ็ม ที Arena นะคะ
นะ โดยอาจารย์วิรพงษ์เพ็งลีนะอดีตทีมชาติแล้วก็อดีตนักกีฬาของกองทัพอากาศเรานะครับผม
และ ใช่ ค่ะ สุดท้ายแล้วมั้งคะพี่ต้นคงจะไม่มีอะไรแล้วก็นะ
อืม จ้ะ ไม่มีแล้ว ครับ
ยังไงก็ขอบคุณสปอนเซอร์นะคะแล้วก็
ครับผม
จะฝากไว้จริงๆก็ อย่าลืมไปกับพวกเราวันอาทิตย์นี้นะคะ
ใช่ใช่
ส่วนไม่แน่เดี๋ยววันพุธนี้จอยอาจจะมีแขกรับเชิญพิเศษจริงๆแต่อุบไปก่อนว่าเป็นใครนะ
ครับ จ้ะ
ยังไงก็วันนี้ Eagle ที วี ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมต้องขอบคุณอาหารมากที่ที่ไปช่วยเราในเวลาที่เราวิกฤตนะครับ หลังจากนั้นสิ่งหนึ่งที่เราได้มาชัดเร็วที่สุดเลยคือ อาจารย์อาหารเนี่ยจะรู้ background ของนักบอลของคนไทยเยอะมาก แล้วก็จะดู ลีลาของฟุตบอลสไปแมนนี่เร็วเร็วกว่าผมเยอะ ผมบอกที่ผมชื่นชื่นใจ แล้วก็รูปร่างเราก็เป็นอย่างทุกวันนี้นะครับนะครับ ก็ขอบคุณอาหารด้วยนะครับ ที่ที่ที่ช่วยเรากับดูแลแล้วก็นักบอล ใหม่ทุกคนในเลขสองที่มาช่วยเราแรก
สำหรับ Air Force เนี่ย ผมว่า ในใจส่วนหนึ่งของผมก็คือว่า พูดกันตามตรงก็คือว่า ผมก็เคารพพี่หินนะ ผมก็คุณสรันมาคุยกับผมผมก็บอกว่า อืมถ้าถ้าพี่หินผมก็โอเค นะเราไม่ได้คุยอะไรกันมากมาย แล้วผมก็ถือว่ามันเป็นการทำงาน เอ่อ สิ่งที่ที่ผมตัดสินใจนอกจากในความเคารพส่วนตัวแล้วก็คือว่า ผมว่า เอ่อที่ไหนที่เขาเห็นคุณค่าของเรา มันก็โอเค เพราะฉะนั้น ตรงนี้ ผมถึงได้รับบัตร นะ แล้วก็ อีกอย่างผมก็ถือว่าไปทำที่ไหนก็เหมือนกันถ้าเราคิดว่าเราช่วยกันพัฒนาวงการฟุตบอล ผมผมมาตรงนี้ วันข้างหน้า ผมคงจะมี คนที่จะมาสืบทอดตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นณรงค์กบหรือใครก็ตามของของ Air Force เนี่ย นะ ผมก็อาจจะมาเป็นต้นแบบให้เขาดูให้เขาเห็นวิธีการหรือ สิ่งต่างๆนะฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะเราก็ถือว่าเออเรา จากประสบการณ์ของเราความความความรู้ความสามารถที่ที่เราสะสมมาตรงนี้ ถ้าเราเก็บไว้ มันก็ มันก็จะสูญเปล่า สู้เราเอาตรงนี้มาเผยแพร่ไปเพราะฉะนั้นผมก็จะไปหลากหลายมากนะ เอ่อสโมสรในเมืองไทยเนี่ยผมว่าครึ่งครึ่งหนึ่งของไทยลีก ผมก็อยู่มาเกือบจะตลอด เพราะฉะนั้น ก็ถือว่าเป็นเป็นการช่วยสังคมอย่างหนึ่งเป็นการตอบแทนวงการฟุตบอลอย่าง นะฮะเพราะฉะนั้น มาตรงนี้ก็ถามว่าหนักใจไหมเป็น เราไม่หนักใจนะเพราะว่าเราถือว่า เราทำเต็มที่ทำให้ดีที่สุดเหมือนอย่างที่ผมบอกกับนักกีฬา แต่สิ่งที่ผมอยากจะฝากวันนี้ก็คือว่า ผมไม่ใช่พระเอกนะ เออพวกนักกีฬาคือพระเอก